ต่อไปนะคะเราจะมาทำกราฟ Pie 3D นะคะ ขั้นตอนแรกให้เรามาที่ Business Intelligence นะคะ ดับเบิลคลิก ต่อไปดับเบิลคลิกตรงระบบขายนะคะ แล้วก็จะมีเมนูวิเคราะห์การขายขึ้นมานะคะให้เราดับเบิลคลิก แล้วก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาคือเลือกช่วงนะคะ เลือกช่วงสาขาเนี่ยค่ะ คือเราไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ให้เรามาเปลี่ยนตรงวันที่เลยค่ะ วันที่ให้เราใส่วันที่ตั้งแต่วันที่ที่เราได้ลงบัญชีค่ะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ค่ะ กดโอเคค่ะ โปรแกรมก็จะทำการนั่งข้อมูลให้เรานะคะ ก็จะทำการวิเคราะห์การขายอะไรให้เราก็คือจะทำการดึงข้อมูลให้เรานะคะ ต่อไปเราดูที่แถบด้านล่างค่ะ ก็จะมีโปรแกรมขึ้นมาหนึ่งโปรแกรมให้เรากดขึ้นมาเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นวิเคราะห์การขายนะคะ เป็น BI นะคะ วิเคราะห์การขาย ก็จะมีข้อมูลที่เราบันทึกทั้งหมดอะค่ะมาให้เรา แต่ในที่นี้เราจะใช้ข้อมูลแค่2ข้อมูลก็คือ ชื่อสินค้าแล้วก็จำนวนนะคะ หรือมูลค่า เพื่อนำไปทำการทำกราฟค่ะ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่เราไม่ต้องการนะคะ เราก็จะดึงออกไปเลยนะคะ อย่างเช่น วันที่ค่ะ ดึงออกไปเลยนะคะ เราไม่ต้องการ ชื่อย่อสินค้าค่ะ เราไม่เอา มูลค่า หลังหักส่วนลดเราไม่เอานะคะ ก็จะเหลือแค่ชื่อสินค้าแล้วก็มูลค่าก่อนแวตนะคะ ต่อไปให้เรามาที่เมนูนะคะ เลือกชาร์ต เลือกโชว์ชาร์ต ระบุหัวข้อนะคะ ให้เราพิมพ์ว่ายอดขายสินค้าปี 59 นะคะ ชนิดกราฟนะคะ ให้เราเลือกเป็น Pie 3D กราฟ field หลักนะคะ ให้เราเลือกเป็นชื่อสินค้า field ย่อยค่ะ มูลค่าก่อนถูกต้องแล้วนะคะ ก็กดโอเคค่ะ มาที่โปรแกรมนะคะ ค่ะ เราก็จะได้กราฟมานะคะ เป็นดูจากยอดขายนะคะ เราสังเกตว่า เราขายสินค้ามากที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นเตาอบขนม มูลค่าที่เราขายได้นะคะ 50,000 บาท เครื่องผสมอาหาร 32,000 บาท ส่วนชุดหัวบีบแต่งหน้าเค้กเนี่ย 600 บาท ซึ่งเราขายได้น้อยมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการแตกกราฟนะคะ ให้เรามาที่คุณสมบัติกราฟมุมด้านขวาค่ะ ปรับแต่งค่า ตรงด้านล่างเลยค่ะ Exploded Point อะค่ะ ตรงนี้มันจะเป็น None นะคะ ให้เราเลือกเป็น All ค่ะ เขาจะทำการแตกกราฟให้เรานะคะ จะเห็นว่ากราฟของเราอะค่ะ สามารถหมุนได้อะไรได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราไม่ชอบสีกราฟนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีของกราฟได้นะคะ โดยเลือกที่ Bar Style นะคะ Bar Style เลือกเปลี่ยนสีกราฟแล้วแต่ชอบค่ะ เราชอบแบบไหน เราก็เลือกกลับมาที่อันเดิมดีกว่านะมันจะได้เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนนะคะ เราชอบอันไหนเราก็เลือกเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะทำการ Export กราฟนะคะ โดยเรามาที่เมนูอีกครั้งหนึ่ง เลือก Chart แต่เราก็จะเลือก Export เลือก Image เลือกเป็น JPG นะคะ เห็นไหมกราฟของเราค่ะจะถูกบันทึกใน Document นะคะ ชื่อกราฟนะคะเราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้เราจะไม่เปลี่ยนนะคะ ให้ทำการเซฟ ต้องการเปิดไฟล์ที่ Export หรือไม่ Yes ค่ะ นะคะ ไฟล์เราก็จะมาขึ้นนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนมีอินเทอร์เน็ตนะคะ ไฟล์เราก็จะไปเปิดในอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ในที่นี้ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่เดิมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ การทำกราฟ Pie 3D ค่ะ